สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ วันนี้มีปาร์ตี้ต้อนรับปีใหม่ย้อนหลังนะฮะย่านก
7 คน
เป็นหัวเรือนะฮะเนี่ยย่านกจัดเต็มเลยนี่ มีโต๊ะมีอะไรพร้อม 15 อย่างกินกัน 7 คน
17 อย่างค่ะ
ตอนกินนม
ทานได้เลยค่ะปู่เขาไม่ทาน
นกมีเมนูอะไรบ้างครับวันนี้
มีส้มตำปูปูปลาร้าปูไทย ไก่ทอดน้อยต้มยำกุ้ง แกงป่า
ครบเยอะเลย
ปลากายทอดมันปลากาย ไก่ทอดแหนมซี่โครงกุ้งอบเกลือ ทอดมันปลากายแล้วก็ อันนี้อะไรนะไข่ปิ้งไข่นกกระทาบาร์บีคิว หมูย่าง ข้าวน้อยกับแกะย่าง
ในเทศกาลปีใหม่นี้นะคะพ.ศ. 2569 ค่ะคุณติ๋มคะพวกเรานะคะชาวพิษณุโลกนะคะย่าทิพย์น้องเมย์น้องเนงคุณติ๋มย่านกปู่พรมนะคะก็ในวาระดีถีเข้าปีใหม่ก็ขออำนวยชัยให้มีโชคลาภสรรเสริญขอให้ FC ทุกท่านทั่วโลกมีอายุวันนะเลิศจำเริญ กราบขออัญเชิญคุณพระมาคุ้มภัย FC ทุกท่านให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงมีอายุวันโนสุขังพลังมีสตังกระเป๋าโตๆนะคะ
ขอบคุณครับ
Happy New Year ค่ะ
เย้
ขอบคุณมากเลยย่านก
โอ้
ย่าติ๋ม
เจ้าที่โอฝาก
โอ้โหจะเหมามาหมดละ เหมาร้านแล้วมั้งเนี่ย
ไม่
แม่ทีนี้ก็ใส่นาฬิกา ไม่อย่าไปให้นะเมย์จะไม่เอานะเขาไป
สองคนเลือกเอาอะไรปลาอะไร ปลา โอเคอันนี้
Hello, me. Take a ride with me. I don't know how long I'll be here. The fast life, come a ride with me. Take your time, baby. You're so fly, me. Get to know you more.
ขนมหมดยัง ขนมหมด
Fast Odyssey.
กินบ้างหรือยัง
With you
ป้อนย่าเหรอป้อนย่า
anywhere.
อร่อยจังเลย ไปไหนไปไหน
Comfortable, looking good and beautiful. Lost my cool long time ago. Tell me, baby, you comfortable, looking good. Let me know you more. Yeah, and I'm hoping you're with me. Playing it safe, you know, low key. Tryna have you next to me, babe. Tryna stay right next to you. Mommy, you know I'm feeling you. Hoping that she's into me. Just wanna please you, wanna please you.
เก็บไว้ ตะกอนไว้พระ สวยจังเลย เอาใหม่เอาใหม่
จ้าแล้วจ้าอีกรอบนึง
ถ่ายก่อนที่เราจะจ้วง
ตบมือ
ตักเลยแต่ไม่ต้องตักให้เรานะ น้ำคั่วหัวขมอร่อยมาก เมื่อวาน
ใช่ขาไก่ลูก เอ้ สาธุสาธุ
นะครับ กระถางใหญ่กระถางรวมนะครับองค์เทพ เรีย ดอกกระถางใหญ่นะครับกระถางรวมนะครับก็ได้เรียนเชิญนะครับ บริจาคข้าวสารน้ำมันน้ำตาลเพื่อบริจาคนะครับเข้าโรงครัวของทางโรงเจนำ
หลวงพ่อพระพุทธชินราชแล้วก็มี พระอัครสาวกซ้ายขวามาด้วยจะได้ปกปักคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญ
ย่านกเนาะ
ให้ปิ๊กไปให้เพื่อนๆให้ญาติๆปีใหม่
ขอบคุณที่ปีใหม่อะนะคะ โอ้ขอบคุณทุกอย่างเลยค่ะย่านก
ให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะคิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสำเร็จในหน้าที่การงานรวยๆเฮงๆนะคะ
ค่ะขอบคุณทุกอย่างเลยคุณเหน่งด้วย แล้วก็ขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรง ค่ะเช่นกันค่ะ
ท้องยังเดินแข็ง
อ๋อมากับคนนี้เหรอเนี่ย อืม
ปากเลอะ
จะไป
เกลไปไหนคะ ชวนพี่เกลไปไหนคะ
จ้าพี่เกลเรียบร้อยจังเลยดูโห
วันนี้ลูก
อาเม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เอานะไม่เอาไม่เอานะ
มังกรลูกตัง
ไปซื้อนมนะลูกนะ
ตัง
ซื้อนม
ตังลูก
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
เอาไปเลยร้านอยู่ตรงนี้เอาไปซื้อนมเร็ว
วันนี้ตุนมาม่าใหญ่เลยอ่ะวันเนี้ย
คนให้เงินตุนมาว่า
เมื่อก่อนนี้
เอาแพมเพิร์สไปทิ้งเหรอครับ เออเอาไปทิ้งป่ะไป เพิร์สไปทิ้ง เออมา เอาแพมเพิร์สทิ้งทิ้ง ทิ้ง ทิ้งเอามาทิ้งแล้วเก่งมากเลยนี่อ่ะ นี่เดี๋ยวเอามาทิ้งเก่งเก่ง
อืม
รักแม่ชื่นใจ ชื่นใจแม่ยังไงลูกรักแม่ รักแม่
อึ๊บ อึ๊บ ไปอึ๊บ หนึ่งสองมาเริ่มอึ๊บ อ่ะเลี้ยงมาเลยเลี้ยงมาเลยเลี้ยงมาเลยนี่ ก่อนก่อนก่อน อึ๊บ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  เลี้ยงมาเลย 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 ไป ไป ไปทางนู้นไปทางนู้น ไป ไป ไปทางนั้น ไปช่อง ไปเลี้ยงไปเลี้ยงไป เลี้ยงไปเลยเลี้ยงไปเลยเลี้ยงไปเลย
ช่วย
ช่วยเลยลูก
ครับสามจับใหม่ค่ะถึงเองมีสาม
ขอบคุณแล้วรอบต่อไปลูก
ก็ขอบคุณ
จะหมดอยู่แล้วนะเนี่ย